ครับสวัสดีครับวันนี้มาแนะนำตู้ลำโพงนะครับสำเร็จรูปนะครับมาพร้อมดอกเป็นของ order-6 นะครับของยี่ห้อ Hot Rock นะครับ นะเป็นตู้ไม้ อัด particle นะครับนะมี ช่องให้เสียบขาตั้งลำโพงนะครับด้านบนนะครับนะความกว้างของหน้าตู้นะครับอยู่ที่ 45 นะครับ ความลึกนะครับอยู่ที่ 60 และความสูงของตู้นะครับอยู่ที่ 60 เช่นกัน 60 เซนติเมตรนะครับนะ หูจับนะครับจะเป็นแบบไม้นะครับและด้านหลังนะครับจะมีเพจนะครับที่สามารถต่อได้ทั้งแบบ speakon และ binding post แบบสายเปลือยนะครับก็สามารถเลือกใช้งานได้มาพร้อมดอกลำโพง 500 วัตต์ขนาด 15 นิ้วนะครับนะอันนี้เป็นดอกตู้พร้อมใช้งานนะครับนะในราคาใบละ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับนะเดี๋ยวเรามา test เสียงนะครับว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับ นะ test เสียงนิดนึงนะครับว่าเสียงดังดีแค่ไหนนะครับ ครับ ได้โทนเบสที่ลึกนะครับ นะ ได้เป็นลูกออกมาแบบกระจายนะครับสไตล์ของตู้ J-Pin Order-6 นะครับนะเบสลอยๆนุ่มๆนะครับใครที่งบไม่เยอะนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับนะที่บ้านนะครับนะก็ตัวนี้ไม่เหมาะกับงาน outdoor นะครับเพราะว่าตัวไม้นะครับนะเหมาะอยู่กับในบ้านในห้องประชุมอะไรต่างๆนะครับในห้องเรียนนะครับนะแบบ เป็นหอประชุมสำหรับเด็กใช้เต้นนะครับนะวัตต์ 500 วัตต์ก็ถือว่าดังมากและแอมที่เราใช้ขับก็ไม่กินวัตต์นะครับนะไม่เกิน 500 วัตต์ก็ขับได้แล้วนะครับ300-400 วัตต์ก็ขับได้นะครับสำหรับ Power Amp นะครับนะใครอยากได้ใบละ 2,500 บาทนะครับเป็นราคาพิเศษราคาโปรนะครับที่ร้าน AT เครื่องเสียงท่านใดสนใจก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ